เทศบาลนครเชียงรายพร้อมแล้วร่วมเปิดจังหวัดเพื่อการท่องเที่ยวตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคมเป็นต้นไป ทั้งถนนคนเดินและงานดอกไม้งาม นายวันชัยจงสุธานามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายร่วมแถลงข่าวกับนายภาสกรบุญญลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และส่วนงานราชการที่เกี่ยวข้อง เตรียมรับการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจ Blooming เชียงราย บานสะพรั่งเชียงราย ที่อุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง ไร่แม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป นายวันชัยจงสุธนามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายกล่าวว่า ในส่วนของเทศบาลนครเชียงราย จะเริ่มต้นรับนักท่องเที่ยวด้วยการเปิดถนนคนเดินในวันที่ สี่ ธันวาคม หลังจากต้องปิดมานาน ซึ่งการเปิดถนนคนเดิน จะมีการดำเนินการตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างสูงสุด และผู้ที่เข้าเที่ยว รวมทั้งพ่อค้าแม่ค้า จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว และวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เทศบาลนครเชียงราย จะมีการเปิดงานเชียงรายดอกไม้งาม ที่สวนตุงและโคมนครเชียงราย ภายใต้แนวคิดเชียงรายเมืองแห่งขุนเขา ทะเลหมอกดอกไม้ โดยในปีนี้จะเนรมิตสวนตุงและโคมนครเชียงราย ให้เป็นทุ่งทิวลิปที่สวยงามกลางใจเมืองเชียงราย และในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม จะมีการสืบสานประเพณีตักบาตรดอกไม้ รวมไปถึงกิจกรรมอื่นๆที่ทางเทศบาลนครเชียงรายดำเนินการจัดขึ้นเพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวในช่วงของฤดูหนาวนี้ด้วย ภูดิกิติสถาพร ก้าวไกรนิวส์ รายงาน